เมืองท่าแขกเป็นเมืองหนึ่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์มีทิวทัศน์ภูผาปลาดงอันสวยสดงดงามพร้อมมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่มีซื่อเสียงอีกหลายแหง่งซึ่งบรรดาแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นล้วนแต่เป็นท่าแห่งอันสาคัญในการประกอบส่วนสร้สางสรรพ์พัฒนาเมืองท่าแขกให้มีความก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆที่สําคัญก็แมนได้เห็นหายผู้คนทั้งใกล้และไกล หรวมไปถึงแขกภายในและต่างประเทศได้เห็นและได้หับหู้ถึงเมืองท่าแขกหลายขึ้นเป็นตนแม่นทับนังแอนพาทสีโคตะบองและแหล่งท่องเที่ยวนอื่นอีกหลายแหง่ง ซึ่งในแต่ละวันสามารถดึงดูดและสร้างความสนใจให้หนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอย่างลงหลายแต่พร้อมเดียวกันนี้ก็ยังมีผู้ผาอันสูงสันสลับซับซ้อนและปกคลุมไปด้วยป่าไม้น้อยใหญ่นานาชนิดต,ตลอดถึงทำผู้คู่หาต่างๆที่ธรรมชาติสร้างขึ้นที่แอบแฝงไปด้วยสิ่งลึกลับมหัศจรรย์เป็นอย่างยิง่งหนึ่งในนั้นก็คือทำนองป่าฝาบ้านนาค่างสร้างที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูปน้อย ได้ประทิดสันทานอยู่ภายในถ้ำเถิง2องห้อยเส้าองค์ที่ได้ค้นพบในกลางเดือนพฤษภาปี2004 สามารถเดินทางสู่ถ้ำนองป่าฝาโดยใส่รถเป็นพาหนะในเมื่อทานเดินทางไปหอดวงเวียนลักซีในเส้นทางเล็กที่13จะเห็นป้ายบอกถามาจากทิศเหนือแม่นให้เลี้ยวใส้มือถามาจากทิศใต้ให้เลี้ยวขวามือหรือถ้าออกจากเมืองทะแขกแม่นให้ไปสื่อในเมื่อทานเดินทางจากวงเวียนลักซีตามเส้นทางเล็ที่12ประมาณ3กิโลเมตร ก็จะถึงทางแวเขาบ้านท่าแคแล้วเลี้ยวซ้ายมือเดินทางไปประมาณ1กิโลเมตรก็จะมีเส้นทางแบ่งเป็นสองสายถ้าไปซื้อแมนบ้านทา่าแคไดในเมือเลี้ยวขวาจะไปบ้านนาคังสร้างการเดินทางไปบ้านดังกล่าวนี้แมนตต้องได้เดินตามเส้นทางหลุดไฟเก่าที่สร้างขึ้นในสมัยก่อนเพื่อจะตัดผ่านออกสู่เวียดนามปัจจุบันเส้นทางดังกล่าวนี้ แมนยังใสสัญจรไปมาได้อยู่ตลอดเวลาแต่เหลือไห้เป็นห้องหอยของทางรถไฟแมนยังมีขัวบากบอนที่ไสข้ามหวยหองแต่บางขัวก็อสำรุดสุดสมตามอายุเก่าแก่ในสองฝากทางท่านสามารถสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยสดงดงามที่มีผู้ผาป่าไม้ยังใหญ่กันอยู่อันที่ท่านควรสังเกตนั้นก็คือผาที่เปลี่ยนลักษณะหูบสร้างพร้อมด้วยผาตั้ง อยู่แปะกันเมื่อเบิ่งทางหน้าจะโบหูถ้าเบิ่งทางข่างแล้วแม่นคือกับหูสร้างส่วนผ่าตั้งเป็นทอนนั้นเพิ่นเอิ้นว่าเสาผูกสร้างในสมัยดึกดำบัรดบ้านนาขลางสร้างมี42หลังคาเฮือน4 7ครอบครัวมี2 2 8คนิหญิงห้อคนถือศาสนาพุทธประศส,สนบ้านนี้ถืออาซีพเพชรนาเป็นต้นต่อ เอาการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพสำหองแต่ก่อนประชาชนบ้านดังกก่าเป็นตกอยู่ในสภาพความทุกข์ยากลำบากชีวิตการเป็นอยู่ฝืดเคืองอาศัยแต่ธรรมชาติมาหอดปัจจุบันโดยภายใต้การซี่นำน้ำพาของผักจึงเหตให้ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนนับเมื่อนับดีขึ้นเป็นเก่าอันได้เหตให้ประชาชนในแต่ละครอบครัวมีเวียกเหตงานทำมีไรายได้จากการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ ตลอดซอกหูค้นหาเครื่องของจากธรรมชาติมาเป็นสินค้าเส้นปูปลาหน่อไม้บุญสารเปือกมันและพืชพักต่างๆดังนั้นจึงเห็ดหอยปลาชนในแต่และครอบครัวลดพ้นจากความถุก์ยากยอนมีไรายได้ให้แก่ครอบครัวฐานะเงินสารบ้านซองจากหลังหน่อยกลายมาเป็นหลังใหญ่จากแสงตะเกียงและกระบองกลายมาเป็นแสงไฟฟ้านี่ คือความภาคภูมิใจของประชชนบ้านนกเก่าที่ได้อยู่ภายใต้การสีนำนำพาข,ของพรรคอย่างถึกต้องและมีความหวังอันสุงส่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในเมื่อท่านอจากเบิ่งธรรมชาสตร์ที่สวยงาม สมวัตถุบุหานที่มีา่าบูซาพระพุทูปที่เก่าแก่ท่านก็เดินทางออกจากบ้านต่อไปอีกประมาณ3กิโลเมตรตลอดระยะเส้นทางนี้ถ้าไปในยามระดูฝนแม่นพบกับคขบยุ่งยากหลายเพราะเป็นเส้นทางที่ประสะสนเหตพอได้เที่ยวไปนาทำมาหากินบางบ่อนแม่นไปตามทงนาบางบ่อนก็เข้าป่าเป็นบวกเป็นคุมถ้าตกยามรดูแรงแม่นพอใครแด แต่ปัจจุบันนี้เส้นทางไปทำานองปลาฝ่าแม่นกำลังบุกเบิกอยู่เพื่อเหดให้เส้นทางเป็นเส้นทางถาวรไปมาเที่ยวชมพระพุทธรโปบนั้นได้อย่างสะดวกสบายในเมื่อท่านเดินทางฮอดบริเวณธรรมหาจัย์แล้วก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามอ้อมหอบไปทั่วบริเวณเบิ่งแล้วคือบบมีทางออกไปทางทิศใดๆด หนองปลาฝาแมนธ้ำมหัรรั์อิลีเพราะเป็นธรรมสองสั้นสั้นลุ่มจะเป็นปากถ้รมก่วงมีน้ำลอดออกมาจากทางในในบริเวณปากธรรมจะเป็นอุโมงมีน้ำเหลือประมาณห้เาเมตรย้วเข้าไปทางในธรรประมาณหนึ่งห้อยเมตรในเมื่อทานขีเหือเข้าไปทางในประมาณสิบห้าหาซาวเมตรสายน้ำลอดธรรมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองสายที่แยกกันออก ไปทางทิศเหนือและลงทางทิศใต้แต่หูธรรดังกล่าวนี้แม่นบ่สามารถสอดออกไปทางทิศใดได,ได้ประสาชนที่อยู่แถบนี้แม่นได้อาศัยทำหนองป่าฝานี่เป็นบ่อนธรรมาหากินเพราะว่าหนองดังกล่าวมีปู่ป่าน้อยใหญ่หลายชนิดอยู่อย่างลงหลาย ตามการบอกเล่าของพระเทาใบห้องในวโฮมบ้านนาข่างสร้างได้ว่าว่าในแต่ก่อนได้มีประสนได้ออกทำม้าหากินตึกเบ็ดใส่มองได้หนองบริเวณถ้ำนี้แต่บังเอิญได้เห็นปลาฝาหลายตัวแต่ปรากฏว่ามีปลาฝาใหญ่ตัวหนึ่งฟูขึ้นมาประมาณสองแมตรบ่พอไต่ก็หนีไปเลยโบเห็นเท่าทุกวันนี้ดังนั้นจึงเอินว่าทำหนองปลาฝา ถ้ำสั้นที่สองที่ห่างจากปากถ้ำสั้นลุ่มขึ้นไป13.5 0เมตรกว้าง1.2เมตรในเมื่อขึ้นไปในถ้ำสั้นที่สองแล้วก็จะเห็นเป็นอุโมงค์ก้วงโถงเป็นผักลงในถ้ำป,ประดับประดาไปด้วยซอหินน้มผาที่มีลวดลายเหลือบหยิบหยับแวรวาวไปตามจังหวะของธรรมศาสตร์ที่ตบแต่งไว้อันนนาประทับใจของธรรมศาสตร์ในถ้ำน,นี้ก็คือซอหินบางบอล ก็ค่ายคือกีบดอกบัวบางโซก็เป็นอรตั้งคือเสาปราสาทลาดสวังแต่บางโซถ้าเอามือเคาะก็ดังคือเสียงคล้องเสียงกอง สองนี้ย้วเข้าไปทางในจนสุดหูถ้ำแมนมีถึง1นึงห้อยสามสิบเจ็ดเมตรก้วงบางบอลหาแมรบางบอลซิปแมรนอกจากความสวยงามของธรรมชาติภายในถ้ำนิแลว้วอันที่ลึกลับมหัศจรรย์นั้นคือถ้ำแห่งนี้ได้มีพระพุทธรูปน้อยใหญ่ได้ประทับอยู่คู่กับวัตถุบูหานอันเก่าแก่อีกหลายอย่างซึ่งสังเกตเห็นได้ว่าเป็นวัตถุบูหานของมนุษย์รุ่นก่อนเป็นผู้สร้างขึ้น ทำนองปฝาฝ่ามีพระพุทธหูปฏิสันทานอยู่ทั้งหมดสองห้อยสิบเก้าองค์ในนี้มีพระคำสิบหกองที่มีองค์ใหญ่สุดสูงถึงสิเอ็ดจุดสองซติเมตรหน้าตัก,กว้างเก้าจุดเจ็ดซนติเมตรมีน้ำหนักหาห้อยแปดสิบกรมัมและมีพระคำกลางและน้อยที่มีความสูงแต่หกจุดสามนติเมตรหาเสาจุดสองนติเมตร มีน้ำหนักแต่50สิบหาสห้อยหากรามัมพระทองมีทั้งหมด6กสบเอ็ดอโดยเฉพาะเป็นพระทององค์ใหญ่ที่มีความโดดเด่นนั่นคือได้มีหอยสั่ง้อมด้วยลูกแก้วหนึ่งหน่วยยองอยู่ในฝ่ามือพระทององค์ใหญ่นี้มีล้วงสูง1.71เมตรหน้าตักกว่วง85สซนติเมตรมีน้ำหนักถึงห้อยกิโลพร้อมด้วยพระทองกลางและน้อยอีก60องค์ สูงแต่18.3ซติมถึง79.8ซเมมีน้ำหนักแต่6ห้อยกรามหา6 2กิโลกรามส่วนผราเงินมีจำนวน1ห้อย34องค์มีองค์ใหญ่สุดสูง 37. 3 7 0ซนติเมตรมีน้ำหนัก3.1กิโลกรามและมีผราเงินกลางและน้อยสูงแต่16.6ซนติเมตหา12ซนติเมตร ที่มีน้ำหนักแต่ห้าห้อยกรามถึง6กห้อยห้าสิบกรมัมนอกจากผ่าคำผ่าเงินและผ่าทองนีแล้ว่ก็ยังมีผ่าเทศด้วยไม่อีกสิบห้าองค์และมีผ่าหินอีกสามองค์ในจำนวนผ่าทั้งหมดแต่ละองค์เหมืนมีความแตกต่างกันตามการปริษสร้างของมวลมนุษย์ในสมัยก่อนบางองค์ก็แตกหักตามอายุสังขารของการเวลาในจำนวนผ่าสองอ,สองค์นี้ส่วนหลาย เมนพระปางสนะามานันที่มีมือเบื้อง้า้วางใส่ตักและเบื้องขวาเมนปงไว้ที่หัวเขา่าแต่สิ่งที่สวยงามอีกอันหนึ่งแบบบอกเคยเห็นมาก,ก่อนนั่นก็คือแทนตั้งพระบางแทนเป็นไม้แต่ส่วนหลายแมนติดกัะพระแต่ละแทนแมนยักไข่คือกันเป็นลักษณะเอวขันแต่สูงเป็นขันขึ้นไป บางแทนแมนซูงกว่าพระประทับอยู่ก็มีแต่ในบริเวณที่พระพุทธหูป,ประทับอยู่นั่นเป็นลักษณะทอนกลมยาวคดโค้ง,งงเงยเปตตามลวดลายของการประดิษ์ขึ้นนอกจากพระพุทธหูปนี่แล้วก็ยังมีสิ่งวัตถุบูหารอันเก่าแก่อีกหลายอย่างเส็นพังหาดขึงสิ่งเล็ก บาททองปอกปูนขันหมากน้ำเต้าทองเสกษัตร์ไหไฟโฮงเทียนทองกระบวยทองยกแก้วและอื่นอื่นอีกพร้อมเครื่องมือก่อสร้างอีกจำนวนหนึ่งอันที่สำคัญของวัตถุนี้ก็คือหีบสองหน่วยที่บรรจุหนังสือผูกใบลานอันเก่าแก่หรือเอิ้นว่ากคัมภี แต่อันที่ผู้คนไปเห็นแล้วแมีนได้พร่อมกันตั้งคำถามว่าทำแห่งนี้คือมีผู้คนมาบวรบัรหักษาเพราะเบิ่งแล้วแม่นสะอาดสวยงามโบมีขี้ฝุ่นโบมีขี้นกขี้เกียติดอยู่เลยทั้งทั้งที่ว่าทำนี้บบมีคนหู้เห็นมาก,ก่อนตามการสำรวจของวิศวการจากกรมพิพ,ธพิธภัณฑ์วัตถุบูหารจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรม ที่ได้สมทบกับวิสาการของแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมแขวงกะมวลได้สันนิฐานว่าพระพุทธโูบและสิง่งวัตถุกอุหารอันเก่าแก่ทั้งหมดนี้แม่นจะสร้างขึ้นในสมัยเจ้าอนุวงศ์าเฮืองอำนาจอยู่ประมาณสามห้อยหาสี่ห้อยกว่าปีแต่ยังบอกหูว่าพระดังกล่าวมาจากใสไผยเป็นผู้สร้างแมนยังบ่มีไผสันนิฐานได้อย่างจะแจ้งเถอะ แต่ตามการชันนิฐานของนักวิชาการบุรุโบานก็ช่วงแสดงเขาว่าทำพระพุทธหูดังล่าวเม่นมีมาแต่ดนุนันอาจจะเม่นสร้างขึ้นในระยะเจ้าอนุวงศ์เฮืองอำนาจในระหว่างโคศพันแปดร้อยสิบเป็นตนมาพระพุทธหูดังล่าวเม่นตระกูลสร้างสร้างพระอยู่ในวงังเจ้าชีวิตแต่กบอาจมีไผ บอกได้จะแจ้งสัดเจนว่าพระนี้ได้มาจากไสและผู้ใดเป็นผู้สร้างขึ้นพระัุนตะโ h o และวัตถุบุหารอันกเก่าแก่ที่ยุในธรรมหนองปลาฝาแห่งนี้แม่นพบเห็นในวันที่18เดือนพฤษภาปี2004โดยแม่นประสนบ้านนาข่างสร้างที่ได้ออกไปซอกอยู่ทํากินตามภาษาของชาวบ้านในแต่ละวัน ลุงบุญนงพิมพ์มเสนเกิดเมื่อวันที่เจ็เดือนหนึ่งปี1 9 4 9พอดี55ปีเกิดที่บ้านท่าแคเมืองท่าแขกได้สังคอบครัวกับป้าคำผิวอายุส5ปีมีลูกห่วมกัน6คนยิ่งหนึ่งคนปัจจุบันอยู่บ้านนาข้างสร้างเมืองท่าแขกแขวงขะมลมีอาซีพเพชรนาและปลูกฝั่งเลี้ยงสัตว์ จะมาเห็นพระพุทธโูปลุงบุญนงได้เล่าว่าในแต่ละวันตนเองได้ออกไปซอกหากินตามธรรมชาติโดยสพาะก็แม่นตามผู้ผาปลาดงหวยนองคลองบึงต่างๆแต่ในเมือหนึ่งลุงได้ไปหากินอยู่ที่บริเวณถ้ำนองปาา่าฝาพอดีเห็นเจียบินไปมาเลาะเรียบตามหน้าผาเขาออกในหูถับเบื้องถึงลุงจึงมีแนวคิดอยากได้เกียนั่นมาบริโภคเป็นอาหารเมื่อคิดไปมาหน่อยหนึ่ง ก็เลยแน้มเห็นเครือไม่แสนพันที่กอดเกี้ยวกกไม้ลามอยู่ตามหน้าผาจึงตัดสินใจลองเบึงโดยจับจองเครือไม้นั้นขึ้นพอถึงหูถ้ำสั้นเถึงลุงนงจึงส่องเข้าไปทางในหูจึงเห็นว่าเป็นถ้ำกวางใหญ่เมื่อแน้มไปมาในถ้ำนั้นจึงเห็นแบบสิ่งผิดปกติลุงจึงตกใจอย่างแหงว่าแม่นอย่างแท้เมื่อเป็นเส่นนั้นแล้ว จึงกับลงมาเพื่อเมื่อบอกเ้าบ้านจากนั้นบรรดาในบ้านเท่าแก่แนวโฮมจึงได้พ้อมพากันขึ้นไปเบิง่งแต่ก็ขึ้นไปตามเครือไม้ที่ลงุงนงขึ้นทำมินั้นพอพาขึ้นไปหอดอุโมงค์ถ้ำจึงหู้ว่าถ้ำแห่งนี้ก้วงโถสะอาดสวยงามเมื่อเอาไฟสายเนียงกวดเข้าไปมาจึงเห็นว่ามีแต่พระพุธหูปน้อยใหญ่ พรอมสิ่งของวัตถุบูหารที่เก่าแก่ยังใหญ่อยู่อย่างลงหลายในหูถรำอย่างนี้อ่าปู่ก้าเองชื่อว่าบุญนุงพระท่าบุญนุงเนอายุห้ปีเกิดอ,อยู่บ้านในเคแล้กกรมาเอาลูกกระเมียอยู่หน้าทางสร้างแต่มาชุมเมียน,นี่ก็ได้เศร้าเจาปี ก่อนชิ้นผ้านี่อันนี้ก็บ,บอ่อมีแรงบันใจเนี่ยได้ดอกคือว่าตาเองเป็นคุณเจ้าหานาที่เราโชคอ,อยู่หาก,กินตามธรรมชาติบ้า,านเฮานะเมื่อนั้นบางเอ็นเห็นเจียนั้นขึ้นขึ้นบนหูเขาเห็นนั้นบนทำโชบลงมานะเห็นเจียนั้นขึ้นในหูนั้นคิดว่าอยากได้เจียนั้นมันอยากได้ยังก็เลยโอกวิธีขึ้นไปหาเจียนั้นหาทางขึ้นโดไปขึ้นกับเห็นเครื่องน,นั้นมนนันขึ้นตามนาพานั้นเกิด ซาคุณามเครือ,ลอ,อเลยขึ้กนกเบรอไประไปก็ไป่ได้เข้าไปใช่ทําตอนไปพบจะมีเนาะพูดชึกว่าใจว่าอําเภอคิดเป็นย่านคิดในใจว่าย่านอะไรย่านเนาก็เป็นย่านอย่างวันสันย่านพีย่านสางนนว่าย่านแนวอื่นแนวอื่นอะไรเนาะมันคิดว่าห้องบุเคยเห็นนี่ผ่านมาเฮอบุเคยพบสิ่งที่มาจัดจรัรแบบนี้นะเออหลังจากนั้นมาเลยก็เลยเอาอันบอลที่เอาเห็นหันเนาะ เห็นในตาแล้วกับเมื่อดอูเฮือนท่านกับว่าวให้ไอ้น้องพังไอ้น้องกับบุเสืออเขาตีราคาขอาเขานีผันแต่ว่าเพราะว่าในบ้านนี้ก็ตั้งมาหลายปีเขาบอกเคยไม่ทำหรือมุงมตะแถวนน้่งกาก็าคิดว่าพันงี้กันหลังจากนั้นกับว่าหลายเตอวกับเสนอก,การจะตั้งการตั้งภายในบ้านนี่แหละมีแปดคนเก้าสิบขวาเองขึ้นม,มากวดกดะ่านเด็กขึ้นตั้คือ้นอเก่าในี่ยมันนเหตุท่านใดยังไงอันนี้ว่าแบบภาษาบ้านเฮาเนาะคนว่าแบบงงงวยเพราะว่าคุณลาฮวนนับถือศาสนาพุทธไม่หรอกเนาะ ก็ต้องคิดว <mel> ่าต <t> ้องมีผู้รักษามีผู้ป้องังรักษาเพราะว่าอยู่ในหันแล้วมันมันจะมีอันแนวเปืือนนะสะอาดแล้วก็เบกเขาขึ้นเฮาปัดอยู่ขูมมือเราคิดในใจว่าต้องมีแนวป้องังรักษาเมื่อเปลี่ยนเส้นนั้นทางอำนาจการปกครองบ้านจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้หับทราบโดยเฉพาะแผนกแถลงข่าววัฒธรรมแขวงขมวน เพื่อไปสำรวจแหลกขึ้นทะเบียนคนขั่วหาที่มาของพระดังกล่าวนับแต่คนพบพระพุทธหูบมาฮอดปัจจุบันนี้บรรดามวลชนทางไปในแขวงตลอดถึงต่างประเทศก็ได้ให้ความสนใจลังไลกันไปเบึงไปสมไปสักกะระบุสาตามความนับถือของสาวพุทธอย่างหลากหลายแต่ละคนไปเห็นแล้ว ก็มีความภาคภูมิใจและตื้นตันใจต่อสิ่งที่ตนได้พบเห็นที่บ่สามารถพราณนาได้ถึงความหูซึกมันเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์และเหลือเสือแต่นั่นก็คือความเป็นจริงที่ได้ปรากฏขึ้นแล้วในถ้ำนองประฝาแห่งนี้ จะขอทานซื้อก่อนน,อน,น้องมีซื้อยังน้องอมีซื้อวันนางเบสมาเต้พ่ะแข่งใดแข่งสวันนาเคสแสดงว่ามาไกลพอสมควร <ear> แล่นด้วยแห่งบันดาลใจอันใดจึงมาสถานที่แหง่งอย่างมะกาเพันเห็นแล้วซื่อถูกซื่อเทียนมะกาเพิ่นได้ยินข่าวลือบอกเลยว่าจดิงๆได้ยินข่าวเพราะว่าวัสดุซีดจริงๆมะกาเปอร์เหล็กขารขึ้นเป็นนี้เพราะว่าประจุบไทยปีนขึ้นนี่ประมาณ15เมตร เคยขึ้นวัดทีขึ้นไปฮอดบ่แกอยากลองมือพีนี่แหละจักสิมีบุญฮอดบ่เจ้าก็ขอจะถามอ้ายมาแต่ใส่นอกเพลงใดเออมาแต่เคยเงาเองแล้วเพลงคำม้วนไม่เลโอ้หินข้าวซาลือมาแต่โดนหาประมาณนี้บ่อกเลยมาสองเทือแล้วมาสองเทือแหละจุดประสงค์มามาเพื่ออย่างเออมาบูชาบูชาพระไม่เละ ท่านตามตามนิทานนี่ท่านคิดว่าเป็นคืนใหญ่เออคือคือวานั้นนั่นแหละคืดว่าเป็นสิ่งที่ศักซิดนี่แหละอยู่นี่นะหลายคนก็ซาเลยกันมาเป็นบน่อนซักซิดขึ้นมาคารวะบูชาเพิ้นนะมาหลายคนมแม่แหละมาหลายคนขอขอบใจหลายๆอ่าอยากถามว่ามาแต่แข่งใดเนาะมาแต่แข่งกำแพานมาแต่กำแพงนครอ้มาตั้งแต่ไก่ <laughs> เป็นยังไงขึ้นไปสัมผัสกับท่านมีอย่างที่ประทับใจจะมีอาาามม่าหลายๆเนี้ยวงามมีพระหลายแล้วก็มีหินย้อยหินง,งอกงาม แต่ว่าเสียอย่างเดียวไฟบูมีเอได้แหงบันดาลใจอีกอย่างจริงว่าพากันเดินทางมาเตกไก่เห็นพนมมีพระศักดิ์สิทธิ์มีพระเท่านั้นเท่านี้องค์ขึ้นไปก็มีแทพมีเทพแสดงว่าเป็นความจริงเนาะมาทากันจพกคนนี่นะมาครอบครัวไม่ทั้งพ่อปู่แม่ยามาเจ็ดแปดคนและ มาแล้วคิดว,ว่าจะพาครอบครัวมาอีกบนเรือจังไดอยากทำมีโอกาสทำมีโอกาสจะพาอีากแล้วหนทางมาเด็เป็นคือว่าเป็นจังไดลำบากเหรยเจอลำถามวา่าใจเอามเอาเห็นทิ่งศักศดิ์ธิ์แบบนี้แสดงว่าคมเนะนาะเ้าขอขอบใจหลายต่อรับการค้นพบปพุทธโูปดังกล่าวถือได้ว่า เป็นวัตถุบูหาอนอลำคาของศาสตร์เป็นการประดับเอให้เกียรติและซื้อเสียงของบ้านนาขางสร้างก็คือแขวงขมวนของพวกเขาที่มีความสดซื่นแจ่มใสขึ้นตื่มขมวนก็เป็นดินแดนอริยธรรมอีกแห่งหนึ่งของประเทศวัฒนธรรมแม่นมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นแล้วมันจะมีสีสันแห่งความงามแก่ผู้สืบทอดต้องแม่นทุกๆคนเป็นผู้ขักษา นี่ก็คือลักฐานหนึ่งทางด้านวัฒนธรรมที่ยั่งยืนถึงประวัติศาสตร์นั่นก็คือพระพุทธโูปที่ค้นพบและสิ่งของวัตถุโบราณเก่าแก่มีไว้อย่างหลงหลายในธรรมหนองป่าฝาเมื่อเห็นเป็นเซน,นีแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ไปเบึงไปศรัทธาจงมีต่ความสื่อสัต์บริสุทธิ์อย่าคิดไปแนวสิ่งที่บดีอย่าคิดโลภมากโลพา เพราะพระพุทธรูบและวัตถุบูหานอยู่ถ้ำแห่งนี้แม่นนรัพ์สมบัติของปวงสนทางศาต์